สวัสดีค่ะ แอดมดเองนะคะ ติดตามรับฟังนิยายเสียงของแอดมดได้ที่ช่องนักเขียนบ้านนาค่ะ กรรมสิทธิ์รัก เทพบุตรร้าย เขียนโดยแพรภัสสร พากย์เสียงโดย เสาวณีย์ ตอนที่ 22 หนี้พนันก้อนใหม่ หลังจากขึ้นศาลเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่คฤหาสน์ดรุณรัตน์ถูกธนาคารยึดไปขายทอดตลาด คุณปาริชาติก็จำใจต้องย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ จนกว่าคฤหาสน์ดรุณรัตน์จะขายได้ และได้รับเงินส่วนเกินจากหนี้เงินกู้ของธนาคาร ห้องพักแห่งใหม่เป็นห้องสี่เหลี่ยมกว้างประมาณ 10 เมตร แบ่งซอยเป็น2ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ห้องครัวและระเบียงซักล้างหลังห้อง คับแคบไม่เห็นจะน่าอยู่เลยสักนิด คุณนายตกยากหมาดๆเบ้ปากให้กับสภาพโกโรโกโสของห้องพัก ทนอยู่ไปก่อนนะคะคุณ ต่อไปถ้าคุณรินปลดหนี้ที่เหลือแล้ว ก็น่าจะขยับขยายอะไรได้บ้างล่ะค่ะ ป้าภาวว่าพลางหิ้วกระเป๋าเดินทางของเจ้านายเข้าไปเก็บในห้องนอนใหญ่ ถ้าลูกฉันไม่โง่หนีเตลิดออกจากงานมั่น ป่านนี้ฉันก็คงมีลูกเขยรวยๆสบายไปแล้ว นี่ลูกฉันมันโง่ก็เลยเป็นได้แค่ลูกจ้างเขา ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีกี่ชาติถึงจะปลดหนี้ได้ คุณปาริชาติบ่นอุบกับความไม่ได้ดั่งใจของลูกสาว แต่คุณรินเธอก็พยายามหาทางออกให้คุณอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ ป้าเผาพยายามพูดปกป้องเจ้านายอีกคน อดนึกค่อนขอดในใจไม่ได้เลยว่าทำไมคุณปาริชาติถึงได้เห็นแก่ตัวกับลูกในไส้แบบนี้ <laughs> ดีเหรอให้แม่มาอยู่ห้องพักโกโรโกโสแบบนี้น่ะเหรอดี ฉันบอกไว้ก่อนนะแม่เผาว่าฉันคงไม่อยู่ที่นี่นานหรอก ให้ฉันได้เงินส่วนเกินจากหนี้ในธนาคารก่อนเถอะ ฉันจะเอาเงินไปทำทุน หาเงินมาซื้อบ้านหลังใหม่ แกคอยดูนะ ว่าฉันจะต้องกลับมารวยเหมือนเมื่อก่อนให้ได้ คุณปาริชาติหมายมาศขณะสาวเท้าก้าวตามแม่บ้านวัย60มาทิ้งตัวแรงๆลงบนที่นอนสปริง เปิดกระเป๋าค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ครู่ก็หยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาเปิดนับเงิน เงินแค่ 30,000มันจะไปพอยาไส้อะไร ทำไมยายรินถึงไม่คิดเลยนะว่าฉันกับแกต้องกินต้องใช้ คุณปาริชาติบ่นอุบแบ้ปากอย่างขัดใจ โธ่คุณคะ ถ้าเรารู้จักพอเพียง เงิน 30,000ก็พอใช้ได้สบายๆแล้วล่ะค่ะ นอกจากค่ากับข้าว ค่าอย่างอื่นเราก็ไม่ได้เสียซะหน่อย ป้าพาวเอ่ยเสียงอ่อนอย่างอ่อนอกอ่อนใจในความจมไม่ลงของเจ้านาย แกจะรู้อะไรฮะแม่เผา เมื่อก่อนเงิน 30,000น่ะมันได้ค่ากับข้าวแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นล่ะ แกอยากให้ฉันประหยัดนักใช่ไหม เอานี่ 5,000 แกบริหารค่ากับข้าวให้ดีล่ะ ที่เหลือเดี๋ยวฉันจะเก็บไว้เอง คุณปาริชาติยัดเงิน 5,000 ใส่มือแม่บ้าน แล้วลุกพรวดจากเตียงสะพายกระเป๋าขึ้นบ่า จะไปไหนคะคุณ แกเฝ้าห้องดีๆล่ะฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกสักหน่อย คุณปาริชาติตอบไม่เต็มเสียงนัก เรื่องอะไรหล่อนจะบอกแม่บ้านล่ะว่าจะออกไปคลายเครียดด้วยเงิน 25,000 ในกระเป๋านี่ละเผื่อจะได้กลับมามากกว่าที่มีอยู่ มารุตก้าวเข้ามาในบ่อนที่คุ้นเคยด้วยเงินในกระเป๋า1 ล้านบาทพร้อมผู้ติดตามคนสนิทอีก4 คนภายนอกของบ่อนแห่งนี้เป็นตึกคอนกรีตหลังใหญ่ ดูเผินๆก็เหมือนเคหสถานสำหรับอยู่อาศัยทั่วไป หากเมื่อก้าวพ้นบันไดวนขึ้นมาสู่ชั้นบน แทนที่จะมีห้องนอนอย่างบ้านทั่วไป กลับถูกออกแบบเป็นห้องกว้างจัดวางโต๊ะสนุกเกอร์โต๊ะบอลและโต๊ะพนันบรรยากาศมัวซัวด้วยกลิ่นเหล้าควันบุหรี่ และหากนักพนันต้องการสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มก็สามารถขึ้นไปสั่งยังชั้น3ได้เลยเพียงแค่เจ้าของบ่อนเห็นว่าตัวดูดซับรายใหญ่ก้าวเข้ามาเขาก็ก้าวออกมาต้อนรับ
สวัสดีครับคุณมารุตเชิญครับ
เขาผายมือไปยังโต๊ะพนันซึ่งนักพนันหลายคนกำลังวางเงินและทอยลูกเต๋าอย่างไม่สนใจสิ่งรอบข้าง สีหน้าและแววตาของทุกคนเต็มไปด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือและคนหมายมาดว่าการวางเงินลงไปจะทำให้ได้หรือเสีย นักธุรกิจหนุ่มใหญ่กวาดสายตาไปทั่วบริเวณ หาที่ว่างสำหรับตัวเองก่อนสายตาจะไปปะทะเข้ากับร่างของหญิงวัยไม่น่าจะถึง60คนหนึ่งแต่งกายบ่งบอกความเป็นไฮโซดูคุ้นตาเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ผู้หญิงคนนั้นใคร
นักธุรกิจหนุ่มใหญ่เอ่ยถามเจ้าของบ่อนไม่ได้คิดจะเอาคำตอบจริงจังนัก
อ๋อคุณปาริชาติอรุณรัตน์ไงครับได้ข่าวว่าเล่นจนหมดตัวต้องขายบ้านแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะมาเล่นอีก <laughs>
มารุตหัวเราะในลำคอ
คุณก็รู้นี่ว่าเวลาผีพนันมันเข้าสิงแล้วมันไม่มีทางออกจากตัวคนเราง่ายๆหรอก <laughs> ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับคุณแต่สำหรับคุณถึงจะเล่นยังไงก็คงไม่หมดตัวง่ายๆหรอกจริงไหมเพราะคุณน่ะมีแต่ได้กับได้วันนี้คุณจะขนเงินกลับไปสักเท่าไหร่ดีครับ
เจ้าของบ่อนหยอดคำหวานยกยอปอปั้นอย่างเดียวกับที่เคยใช้กับนักพนันคนอื่นๆหากภายในใจกลับนึกสมน้ำหน้านักพนันทุกคนที่เอาเงินมาละลายให้เขาจนหมดตัวกลับไป
ไอ้งูเอ้ยมึงน่ะพอได้ก็ลงเพิ่มสุดท้ายก็เสียหมดตัวกลับไปอีรอบเดิมแล้ววะ
เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเขาริมฝีปากเผยอยิ้มดูภายนอกเหมือนการเชื้อเชิญลูกค้าด้วยอัธยาศัยไมตรีทว่าลึกลงไปในดวงตาทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยการเย้ยเยาะโบราณว่าการพนันไม่เคยทำให้ใครรวย แต่คงลืมบอกไปว่าคนเล่นน่ะมีแต่จนแต่เจ้าของบ่อนสี่รวยไม่รู้เรื่องเชียวล่ะ คุณปาริชาติวางเงิน 25,000 ลงรวดเดียว ริมฝีปากเปิดยิ้มกว้างดวงตาทอประกายเจิดจ้าหัวใจเต้นแรงด้วยความยินดีเมื่อหล่อนได้เงินคืนมามากมายถึง 50,000 บาท เงินเงิน หล่อนบอกตัวเองพลางนับธนบัตรสีเทาใบละ 1,000 บาทใส่กระเป๋าสะพายเตรียมจะลุกจากโต๊ะพนันกลับบ้าน ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ความหวังเรื่อเรืองขึ้นในหัวใจว่าต่อไปหล่อนจะมีแต่ได้กับได้ไม่เล่นเสียเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว
ไม่เล่นแล้วเหรอครับคุณ
น้ำเสียงทุ้มต่ำของใครคนหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับนักธุรกิจหนุ่มใหญ่หันมามองด้วยประกายตาแน่วนิ่ง ค่ะ
เล่นกับผมอีกสักเกมได้ไหม ถ้าคุณตกลงแล้วเล่นได้ ผมจะให้คุณมากกว่าที่คุณมีในกระเป๋าอีก10 เท่า
500,000เลยเหรอคะ คุณปริชาติเบิกตาโต มือไม้สั่นโดยไม่รู้ตัว ความโลภปลุกผีพนันสิงสู่อยู่ในกายให้เล่นพล่านกลบสติ ความยับยั้งชั่งใจไปชั่วขณะ ตกลงค่ะ หล่อนรับคำก่อนจะวางเงิน50,000ลงบนโต๊ะ เกมนี้มีคุณปาริชาติและมารุตเผชิญหน้ากัน โดยมีนักพนันรายรอบโต๊ะเลือกว่าจะแทงข้างฝ่ายใด มารุตยิ้มกริ่ม สับไพ่ป๊อกเร็วๆ มองอีกฝ่ายวางไพ่ใบแรกลงก่อน แล้วค่อยวางไพ่อีกใบตามลงไป
10 ใบกับ500,000นะครับ
เขาย้ำหัวใจเต้นแรงขึ้น เมื่อมองเห็นวี่แววของความหมายมาดฉายชัดในดวงตาสีนิลคู่นั้น ต่างคนต่างค่อยๆ วางไพ่จนครบจำนวน ก่อนจะเริ่มเปิดไพ่ทีละใบเพื่อนับแต้ม ยิ่งเห็นว่าแต้มต่อของตัวเองนำอีกฝ่ายไปหลายแต้ม หญิงวัย50ก็ยิ่งมั่นใจว่าตัวเองจะต้องได้ ความมั่นใจฉายชัดในดวงตาทั้งคู่อย่างยากจะปิดบังความรู้สึกเอาไว้เพียงในใจ ท่ามกลางความหวังของนักพนันผู้แทงข้างหล่อน แต่แล้วความมั่นใจก็ค่อยๆมาลายไปจากใจ เมื่อเห็นว่าแต้มของอีกฝ่ายเริ่มขยับตามขึ้นมา และแซงหน้าไปไม่กี่แต้มในใบสุดท้าย
เสียใจด้วยนะครับคุณ
มารุตยิ้มย้อพลางรวบเงิน50,000 บาทมาไว้ในมือ ท่ามกลางความเสียดายจนแทบจะร้องไห้ของอีกฝ่าย ก่อนความพ่ายแพ้จะเปลี่ยนเป็นความพาล แกโกงฉันใช่ไหม
คุณเสียเองมากกว่า อย่ามาหาเรื่องกันเลยนะ
มารุตเอ่ยเสียงเย็นดวงตาทั้งคู่ทอดมองอีกฝ่ายแสดงถึงความเหนือกว่า
อ้าวผมลืมบอกคุณไปว่า คุณจะต้องจ่ายเงินให้คนที่แทงข้างผมอีกคนละ10,000ด้วยนะ รวมแล้วก็250,000พอดี
แก คุณปาริชาติยกนิ้วเรียวสั่นระริกขึ้นชี้หน้าอีกฝ่าย โกรธทั้งตัวเองเจ็บใจทั้งเขาและคนรอบข้างที่รวมหัวกันโกงหล่อนจนต้องกัดฟันกรอด ดวงตาสีนิลวาวโรจน์ราวกับมีประกายเพลิงโชนแสงอยู่ภายใน ฉันไม่มี หล่อนตอบออกไปตรงๆ
เอาพูดแบบนี้ก็สวยสิคุณ ในเมื่อคุณเป็นฝ่ายเสียก็ต้องจ่ายเงินพวกเราด้วยเซ ใช่
บรรดานักพนันโวยวายอื้ออึง สุดท้ายคุณปาริชาติจึงต้องยอมไปกู้เงินในบ่อนอีก 250,000 บาทมาจ่ายนักพนันเหล่านั้น เป็นหนี้อีกจนได้ ไม่น่าเลยฉัน คุณปาริชาติบอกตัวเองขณะก้าวลงตามบันไดวนสู่ชั้นล่าง
เอาจะรีบไปไหนไม่ทราบครับ
น้ำเสียงย้อถามมาจากบันไดชั้นบนสุด พาให้คุณปาริชาติชะงักฝีเท้าเงยหน้าขึ้นไปมองเขา ฉันจะกลับ นักธุรกิจหนุ่มใหญ่หัวเราะในลำคอ
กลับไปอพาร์ตเมนต์ห้องเล็กเท่าแมวดิ้นตายของคุณเหรอ
คุณรู้ได้ยังไง คุณปาริชาติจ้องหน้าอีกฝ่ายไม่วางตา ดวงตาสีนิลทอประกายใคร่รู้อย่างไม่ปิดบัง
ผมรู้แม้กระทั่งว่าตอนนี้ ไอ้วินมันจ้างลูกสาวคุณไปทำงานด้วยในตำแหน่งเลขาส่วนตัว พูดง่ายๆก็เป็นเมียบำเรอนั่นแหละคุณ
คุณปาริชาตินิ่งอึ้งกับคำบอกเล่านั้น หากเมื่อหันหลังก้าวลงบันไดมา และพยายามเรียกสติตัวเองให้กลับมาได้ สมองกลับเต็มไปด้วยความกังขา แล้วฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง
ถ้าคุณไม่เชื่อ ผมจะพาคุณไปดูให้เห็นกับตาเอง
มารุตเอ่ยเรียบๆขณะก้าวพ้นบันไดขั้นสุดท้ายมายืนเคียงข้างคุณปาริชาติ เบื้องหลังมีผู้ติดตามก้าวตามมาติดๆ